เรามาติดตาม เอ็น บี ที News กันต่อนะครับอย่างที่คุณสุพนันท์บอกไว้นะครับวันนี้คุณสุพนันท์จะพาคุณผู้ชมไปดูดาวนะแต่ว่าต้องรอให้ฟ้ามันมืดนิดนึงก่อนนะดวง่ดาวเขาถึงจะออกมานะครับอ่ะพร้อมกันแล้วตอนนี้ฝนเรียกว่าขอไปนะฟ้ามืดเรียบร้อยแล้วนะครับพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับตอนนี้ทั้งนักท่องเที่ยวนักดาราศาสตร์นับพันคนเลยนะครับเขาทยอยเดินทางกันขึ้นไปที่อุทยานแห่งชาติผาแต้มเขาเดินทางกันไปตลอดทั้งวันนะครับเพื่อเตรียมที่จะไปชมดาวกับงานที่ชื่อว่า
ครับ อา ใช ครับ
Dark Sky Star Party เป็นมหกรรมท่องเที่ยวดูดาวสุดยิ่งใหญ่และเป็นครั้งแรกของประเทศไทยด้วยนะครับบรรยากาศจะเป็นอย่างไรไปติดตามจากคุณเป็นไทยมินาผลนะครับรายงานมาจากอุทยานแห่งชาติผาแต้มนะครับคุณเป็นไทยครับเชิญครับ
ครับคุณผู้ชมครับในจุดที่ผมยืนอยู่นี้ครับเป็นลานหินกว้างใหญ่ของอุทยานแห่งชาติผาแต้มครับซึ่งได้มีการจัดงานมหกรรมท่องเที่ยวดูดาวครั้งยิ่งใหญ่ของประเทศไทย Dark Sky Star Party ซึ่งเป็นการประเดิมครั้งแรกณอุทยานแห่งชาติผาแต้มแห่งนี้เรามาดูบรรยากาศตั้งแต่ในช่วงกลางวันกันครับ โดยในวันนี้ตลอดทั้งวันนะครับนักดาราศาสตร์สมัครเล่นเครือข่ายดาราศาสตร์ทั่วไทยและนักท่องเที่ยวจากทั่วสารทิศครับได้ทยอยเดินทางเข้าสู่อุทยานแห่งชาติผาแต้มอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีกันอย่างคึกคักนะครับโดยต่างก็มีจุดมุ่งหมายเดียวกันก็คือการได้มาร่วมมหกรรมท่องเที่ยวการดูดาวครั้งยิ่งใหญ่ของประเทศไทย Dark Sky Star Party ซึ่งสถาบันซึ่งสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชนนะครับกระทรวงอุดมกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมครับร่วมกับอุทยานแห่งชาติผาแต้มและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้จัดขึ้นโดยกิจกรรมก็จะมีตั้งแต่ช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกาสำหรับการจัดงานในครั้งนี้ครับนอกจากผู้ที่สนใจจะได้รับความรู้ได้ประสบการณ์จากการศึกษาดาราศาสตร์ในพื้นที่อนุรักษ์ท้องฟ้ามืดซึ่งอุทยานแห่งชาติผาแต้มก็เป็นหนึ่งใน สิบสอง แห่งของประเทศไทยนะครับงานนี้ก็ยังช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงดาราศาสตร์อีกด้วยครับ
ครับในการศึกษาความรู้ทางด้านดาราศาสตร์นะครับก็จะมีประโยชน์หลาย ๆ ด้านไม่ว่าจะเป็นทางด้านภาคการศึกษาก็ดีนะครับการสร้างแรงบันดาลใจให้เด็ก ๆ ประชาชนเนี่ยได้เกิดความตื่นเต้นความตื่นตัวนะครับความใฝ่รู้ทางด้านดาราศาสตร์เพราะดาราศาสตร์เองเนี่ยเป็นความรู้พื้นฐานทางด้านวิทยาศาสตร์อยู่แล้วดังนั้นการที่เรามาทำกิจกรรมทางด้านดาราศาสตร์เนี่ยก็จะทำให้เด็ก ๆ เกิดความสนใจเกิดความอยากรู้อยากเห็นและเกิดกระบวนการคิดอยาก วิทยาศาสตร์มากขึ้นครับกลุ่มเป้าหมายนะครับของผู้ที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของดาราศาสตร์ก็ต้องบอกว่าทุกๆกลุ่มเป้าหมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กนักเรียนคุณครูประชาชนหรือว่ากลุ่มนักดาราศาสตร์สมัครเล่นซึ่งก็จะเป็นทุกกลุ่มเป้าหมายที่เราต้องการที่จะนำดาราศาสตร์เข้าสู่ทุกกลุ่มเป้าหมายเลยเพราะว่าดาราศาสตร์เองนะครับก็จะช่วยในการไม่ว่าจะเป็นการสร้างแรงบันดาลใจแล้วดาราศาสตร์เองในกิจกรรมต่างๆที่เราทำขึ้นยังช่วยทำให้ก่อเกิดประโยชน์อย่างเช่น ในวันนี้ที่เราทำกิจกรรมนะครับก็เกิดเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงดาราศาสตร์เกิดการอนุรักษ์ท้องฟ้ามืดไปด้วยซึ่งทำให้การอนุรักษ์ท้องฟ้ามืดเองก็จะทำให้ประชาชนต่างๆได้เล็งเห็นถึงประโยชน์ของท้องฟ้าและรวมทั้งการประหยัดพลังงานถ้าหากว่าเรามีการบริหารจัดการเรื่องแสงไฟทำให้ท้องฟ้ามืดสนิทก็จะมีความเหมาะสมต่อการสังเกตวัตถุท้องฟ้าก็ส่งผลต่อการประหยัดพลังงานไปด้วยดังนั้นดาราศาสตร์นอกจากการส่งเสริมเรื่องของความรู้แล้วก็ยังส่งเสริมเกี่ยวกับกิจกรรมการท่องเที่ยวทางดาราศาสตร์อีกด้วยครับ
ครับสำหรับกิจกรรมไฮไลท์ภายในงานครับก็จะมีคาราวานกล้องโทรทัศน์มาตั้งที่ลานผาแต้มแห่งนี้สัมผัสกับประสบการณ์ดูดาวผ่านกล้องโทรทัศน์นานาชนิดจากนักดาราศาสตร์สมัครเล่นและเครือข่ายดาราศาสตร์นะครับได้เรียนรู้การดูดาวเบื้องต้นผ่านนิทานเรื่องเล่าและเทคนิคการดูดาวด้วยตาเปล่ากิจกรรมถ่ายภาพดาราศาสตร์เก็บภาพความงามสุดตระการตาของวัตถุท้องฟ้าในพื้นที่เขตอนุรักษ์ท้องฟ้ามืดมีการวาดภาพด้วยแสง light painting นะครับสรรสร้างภาพเขียนแสงไฟยามค่ำคืนพร้อมรับภาพกลับบ้านเป็นที่ระลึกด้วยนะครับกิจกรรม Night Nature Walk ครับสำรวจภาพเขียนสีก่อนประวัติศาสตร์และความงามของธรรมชาติยามค่ำคืนยังมีการจัดพื้นที่ Glow in the Dark Wisdom Forest ครับไว้สำหรับถ่ายรูปกับดวงดาวและป่าเรืองแสงตลอดทั้งคืนด้วยนอกจากนี้สำหรับคนที่ชอบแคมปิ้งครับก็ยังมีแคมปิ้งชมดาวกางเต็นท์นอนชมดาวสุดโรแมนติกที่ครั้งหนึ่งในชีวิตต้องลองด้วยนะครับ ขณะที่นักท่องเที่ยวเองครับที่ขึ้นมาบนผาแต้มแห่งนี้ครับก็ต่างรู้สึกตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจกับบรรยากาศที่ยังไม่เคยเจอไม่เคยได้สัมผัสมาก่อนเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของนักท่องเที่ยวกันครับ
อันนี้พอเห็นเห็นกิจกรรมก็อยากจะมาคิดว่าน่าจะมีอะไรที่ที่มากกว่านั้นนะคะ ก็เห็นติดตามกิจกรรมของอุทยานอยู่บ่อยๆค่ะเราคิดว่าคาดหวังว่ากิจกรรมนี้เราคงจะได้ไปครบทุกฐาน <laughs> ค่ะ ก็อยากไปให้ครบทุกฐานจะได้รู้ว่าเออเราต้องทำอะไรได้บ้าง ตื่นเต้นค่ะ เห็นก็เข้ามาเห็นบรรยากาศแบบคนเยอะมาก แล้วก็โดยปกติแล้วชอบดูดาวอยู่แต่ว่า แต่ว่าไม่ได้ไม่มีโอกาสได้ได้ได้ดูแบบกับเครื่องมือแบบนี้นะคะ ก็ก็คิดว่าครั้งนี้ก็จะเป็นการเปิดประสบการณ์เหมือนกัน <laughs> ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับกิจกรรมดีๆ คาดว่าจะติดตามกิจกรรมของทาง นี้อยู่เรื่อยๆว่าจะมีกิจกรรมดีๆ แบบนี้ให้กับ โซนอีสานเนาะค่ะ
ครับกับงานมหกรรมท่องเที่ยวดูดาวครั้งยิ่งใหญ่ของประเทศไทย Dark Sky Star Party ครับก็ถือเป็นการประเดิมจัดขึ้นเป็นครั้งแรกณอุทยานแห่งชาติผาแต้มจังหวัดอุบลราชธานีแห่งนี้นะครับผู้ที่เข้าร่วมในงานก็จะได้สัมผัสกับความมหัศจรรย์ของท้องฟ้ายามค่ำคืนในเขตพื้นที่อนุรักษ์ท้องฟ้ามืดที่มีทัศนวิสัยในการดูดาวดีที่สุดแห่งหนึ่งของไทยกันครับซึ่งหลังจากนี้นะครับทีมข่าวของเราก็จะเก็บภาพบรรยากาศกิจกรรมนี้จะมีขึ้นในช่วงค่ำคืนนี้นะครับมารายงานให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามในช่วงข่าวช่วงต่อไปนะครับสำหรับช่วงนี้กลับไปทางสถานีครับ
ขอบคุณคุณเป็นไทยนะครับแหมได้เห็นบรรยากาศแบบนี้แล้วก็ก็อยากจะไปร่วมดูดาวด้วยจังเลยนะเพราะเพิ่งเพิ่งได้ยินจริงๆนะจากท่านผอ.ศูนย์บริการวิชาการและก็สื่อสารทางดาราศาสตร์สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติที่ท่านบอกนะครับว่าการดูดาวเนี่ยมันมีประโยชน์ซ่อนอยู่เยอะนะครับนอกจากความรู้ที่ได้แนวความคิดด้านวิทยาศาสตร์ที่ได้ตามมาแล้วนะครับมีเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงดาราศาสตร์ที่หลายๆคนเพิ่งจะอาจจะได้เพิ่งทราบเหมือนกันนะครับรวมไปถึง่เรื่องของการที่เวลาดูดาวเนี่ยต้องไปดูในพื้นที่ฟ้ามืดนะเพราะฉะนั้นเรื่องของการประหยัดพลังงานเอ่ยการทำให้สิ่งแวดล้อมเหมาะต่อการเป็นฟ้ามืดแบบนี้เอ่ยก็มีประโยชน์เพิ่มเข้ามาด้วยนะ
ครับ อืม ครับ อืม ครับ ใช อืม ครับ ใช่นะ อย่างเราถ้าเกิดสนใจอยากดูดาว แต่ว่าอยู่ในกรุงเทพอยู่ในพื้นที่เมืองใหญ่ๆเนี่ย แสงไฟจากรอบข้าง แสงไฟป้ายบิลบอร์ดหลอดฟงหลอดไฟกวนหมดเลย
สว่างสว่างมากกว่าดวงดาว
ใช่ มองยังไงก็ไม่เห็นดวงดาวนะครับ
ครับ